วันนี้เราพามาชมภารกิจการทำความสะอาดของหุ่นยนต์ความสะอาดในห้างดังแห่งหนึ่งนะครับ เราเริ่มกันที่แท่นชาร์จเลยครับ นี่คือแท่นชาร์จ แอบหลบอยู่ในซอกนะครับ ถึงเวลาที่ตั้งเวลาไว้ปั๊บมันก็จะออกมาทำงานนะฮะแล้วก็เดินหาทางออกจากซอกหลืบด้านหลังของห้องแม่บ้านนี่แหละครับนะก็ออกเลาะลัดเลาะไปเรื่อยนะครับนะทางออกอยู่ตรงนี้นะฮะมันก็จะเดินทางไปถึงแม้ว่าช่องมันจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ว่า มันก็สามารถที่จะเดินทางได้อย่างสบายทีเดียว ออกมาข้างนอกแล้วครับ ก็เริ่มถูพื้นในพื้นที่ต่างๆของห้างโดยอัตโนมัตินะฮะเรามีการสแกนพื้นที่แล้วก็ทำแผนที่ให้มันเรียบร้อยแล้ว มันก็จะจัดการตามพื้นที่ที่เรากำหนดไว้ คนที่ชอบหุ่นยนต์มากที่สุดครับ ไม่ใช่ใครเลยครับ นอกจากเด็กๆนะที่เดินไปเดินมาในห้างนะครับ มีคนมาเล่นกับมันตลอดทางนะครับ เดี๋ยวน้องผู้หญิงบ้างน้องผู้ชายเด็กเล็กเด็กโตนะฮะก็ถือว่าเป็นขวัญใจเลยครับนะแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่ามันก็สามารถจะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง เพราะมันมีเซ็นเซอร์รอบตัว ไม่ชนใครแน่นอนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำงานต่อเนื่องไป สามารถทำได้ทั้งถูพื้นขัดพื้นแล้วก็บางรุ่นก็สามารถดูดฝุ่นได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำได้แค่ 2 อย่างคือขัดพื้นนะโดยการพ่นน้ำลงไปแล้วขัดขึ้นมาแล้วก็ถูพื้นนะมีไม้ม็อบอยู่ด้านหลังของมันนี่แหละ แล้วมันก็จะถูไปเรื่อยๆนะครับหุ่นยนต์จะถูกตั้งโปรแกรมให้ขัดพื้นในช่วงเวลาที่ไม่มีคน เช่น ตอนเช้าตรู่หรือว่าหลังจากห้างปิดไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ส่วนเวลาช่วงอื่นๆเนี่ยมันก็จะออกมาถูพื้น เพื่อให้มันแบบเดินได้อย่างเงียบๆนะฮะ โดยที่คนไม่ต้องตกใจหรือไม่รบกวนในเรื่องเสียง มันก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ หลบหลีกผู้คนแล้วก็ทำหน้าที่ของมันไปโดยที่ ไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละครับ ใครจะขวางใครจะแกล้งมันนะฮะ มันก็จะหลบหลีกแล้วก็เดินไป บางคนก็อยากรู้ฮะเดินมาขวางมันเล่นนะครับมันก็จะหลบหลีกแล้วก็ไปทำทางอื่นต่อไปนะฮะเจ้าหุ่นตัวนี้ควบคุมโดยโปรแกรมที่เป็นAI ครับนะมันก็จะทำหน้าที่ของมันโดยที่สิ่งที่มันเห็นรอบๆเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดสินใจเนี่ยเจอเด็กเล่นบ้างผู้ใหญ่เล่นบ้างนะฮะก็ผู้ใหญ่ก็จะยืนแกล้งยืนไม่หลบเงี้ยฮะหุ่นมันก็จะหลบของมันไปนะครับนะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ครับนะผู้ใหญ่ก็ชอบเล่นเด็กก็ชอบเล่นนะครับในยุคที่ค่าแรงแพงนะครับแล้วก็หาคนยากเนี่ยทางเลือกของคนใหม่รุ่นใหม่ก็คือหุ่นยนต์นี่แหละครับเพราะว่าบริหารจัดการง่ายกว่าคนจำนวนเยอะๆนะครับรวมถึงมีเรื่องกฎหมายเรื่อง OT เรื่องสวัสดิการหุ่นยนต์ไม่มีครับก็ทำให้บริหารง่ายขึ้นฉะนั้นใครที่สนใจในการใช้หุ่นยนต์ในธุรกิจของท่านนะฮะปรึกษาผมได้นะครับยินดีเสมอครับ